ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูนะฮะเวอร์ชันไหนโหดสุดของ Filip Kostić นะครับผมนะฮะ Filip Kostić ก็ มันมีอยู่ ห้า เวอร์ชันรวม standard นะครับผม ห้า เวอร์ชันรวม standard เวอร์ชันล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ตัวนี้ ตัวที่ดีที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้แหละมั้ง ตัว Club Selection ที่เปิดแม่นๆโหดๆนะครับผมมา หาตัวที่ดีที่สุดก่อนนะครับผม หาตัวที่ดีที่สุดก่อนเอา standard มาก่อนมา standard standard นะครับผม standard เนี่ยเปิดบอลเท่ากัน แต่ได้เกมรุก ได้ครองบอลนะ นะได้เกมรุกได้ครองบอลแต่เสียส่งสั้นว่ะ นะครับผมแต่เปิดบอลเท่ากัน จบสกอร์สู้ตัวนี้ไม่ได้แต่มันก็น้อยมากนะสีแดงเนี่ย ความโค้งตัวนี้ดีกว่า จบครับผมง่ายๆครับผม standard ไม่ผ่านนะ นะครับผม แล้วก็มาดูตัวนี้ ตัว transfer นะครับผม เกมรุกดีกว่า ครองบอลดีกว่า เปิดบอลดีกว่าด้วยนะ ดีกว่าตัวนี้นะครับผม อันนี้คือหาตัวที่ดีที่สุดนะ เปิดบอลดีกว่าตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นสไตล์แบบเปิดบอลจากริมเส้นอยู่แล้วนะครับผม ก็ต้องดูที่เปิดบอลกับความโค้งแล้วก็ครองบอลนะครับผม ครองบอลดีกว่า เปิดบอลดีกว่า ความโค้งสู้ตัวนี้ไม่ได้ สู้ตัวนี้ไม่ได้ แต่ตัวนี้แม่นกว่านะ คือเปิดแม่นกว่าแต่ความโค้งสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผม โอเค ความโค้ง ถ้าจะดีจริงก็คือโค้งหนีมือมือประตูนะครับผม เปิดเข้าแบบเข้าหาประตูแหละแต่มันโค้งออกมานะ มันก็จะหนีมือประตูทำให้แบบโกลมันเสียจังหวะได้นะ แต่ว่าชั้นนี้เนี่ยความโค้งมันอยู่แปดสี่มันก็โค้งอยู่นะ แล้วก็เปิดแม่นกว่าด้วยนะ แต่ความแต่เวอร์ชันนี้มันมันโค้งกว่า ความโค้งโค้งกว่า โดยรวมแล้วก็ต้องให้ต้องต้องให้ตัวที่เปิดบอลดีกว่านะนะครับผม โอเค speed ดีกว่า พลังการยิงดีกว่า อ่า เกมรับขอไม่พูด โอ้ยไปเสียตรง team play style เสีย team play style ไม่งั้นเวอร์ชันนี้ดีกว่าเวอร์ชันนี้แน่นอน เพราะว่าเกมรุกก็ดีกว่า ครองบอลโดยรวมก็ดีกว่า เปิดบอลก็ดีกว่า มาเสียความโค้ง นะครับผม มาเสียความโค้งอย่างเดียวเลยผมว่า แล้วก็มาเสีย team play style ยากเลยทีนี้ผมว่า ก็ยังเป็นตัวนี้ที่ดูดีกว่านะ นะ แล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับผม ตัวที่น่าจะดีที่สุดของคอสติสนะผมว่า เกมรุกดีกว่า ครองบอลดีกว่า เปิดบอลดีกว่า ความโค้งไม่ได้วะเออแบบเวอร์ชันนี้เปิดโค้งสุดนะ เวอร์ชันนี้สีเขียวนี้เปิดโค้งที่สุดแล้วนะครับผมที่ดูมานะ แต่ตัวนี้ก็เปิดบอลดีกว่านะครับผม เปิดบอลดีกว่า speed ดีกว่า พลังการยิงดีกว่า stamina เยอะกว่า balance ดีกว่า โอเค ต้องยกให้เวอร์ชันนี้ดีสุดนะครับผม Kostić Club Selection แต่ถ้ามาเทียบกับตัว Transfer ล่ะ แต่ Transfer ข้อเสียมันก็คือ team play style นะ อุ้ยเท่ากันเลยว่ะ อุ้ยแต่ชัดเจนครับผม เกมรุกอะไรเท่ากันหมด เปิดบอลเท่ากันแต่ เวอร์ชันนี้ได้ความโค้งดีกว่า speed ดีกว่า พลังงานยิงดีกว่านะครับผม แล้วก็โอ้โหจบครับผม ไม่ยากไม่ยากนะ อันนี้ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว อ่ะ standard มา ปึ๊บอืมเกมรุกดีนะตัว standard แต่เปิดบอลไม่ค่อย ความโค้งไม่ได้ โอเค ง่ายๆครับผม Kostić สำหรับ Kostić นะ ตัวที่ดีที่สุดณตอนนี้ก็คือตัว Club Selection นะครับผม ที่เปิดโหด เปิดแม่น เปิดเข้าหัวนะครับผม เปิดจากริมเส้นโกงๆก็คือ Kostić เวอร์ชันนี้นะฮะ และตัวล่าสุดล่ะ มา เอาตัวล่าสุดมาเทียบกับตัวที่ดีที่สุดก่อนนะครับผม นี่คือตัวล่าสุดนะ มาเทียบกับตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้ นะครับผม สูสีไหม เชี่ย ตัวเขียวเกมรุกดีกว่า ครองบอลโดยรวมแล้วดีกว่า อู้แต่เสียส่งสั้นเปิดบอลว่ะ เยอะเหมือนกันนะ <laughs> เยอะเหมือนกันนะนะครับผม เยอะเหมือนกันนะ แต่จบสกอร์ได้เลยนะเวอร์ชันเนี้ย นะ อาจจะลดเปิดบอลแต่มาเพิ่มจบสกอร์ ได้ไหม ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ ได้หมดเลยนะครับผม ฝั่งซ้ายนะ โอเค มาเพิ่มจบสกอร์มาเพิ่มลูกโหม่ง อืม มันจะดีหรือ ความโค้งสู้ไม่ได้ ได้ speed แต่เสีย speed ต้นเยอะ โอ้โห พลังการยิงสู้ไม่ได้ ได้กระโดดเหรอ กระโดดเพื่อ แข็งแกร่งได้อยู่ balance สู้ไม่ได้ stamina สู้ไม่ได้ มาได้เกมรับ โอ้โห เอาจริงนะ ถึงจะยิงดีกว่าก็เถอะ แต่ Kostić มันเป็นสไตล์แบบเปิดบอลจากริมเส้นนะ อย่าลืม แล้วมันจะไปยิงมันก็ยิงยากนะ นะ ฉะนั้น Kostić สำหรับตัวเปิดบอลริมเส้นที่ดีที่สุด ก็คือตัวเดิม ตัว Club Selection ตัวเดิม นะครับผมก็ยังยกให้ดีที่สุดอยู่ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ยิงอยู่แล้วนะครับผม มันเป็นตัวเปิดจากริมเส้นนะ เปิดบอลโค้งๆเข้าหัว มันเป็นสไตล์อย่างนั้นนะครับผม สไตล์ cross บอลนะฮะ ก็เวอร์ชันนี้ค่อนข้างที่หลากหลาย ไม่ได้เจาะจงแค่ว่าเปิดอย่างเดียวก็มีเกมรุกดีขึ้นมา ครองบอลดีขึ้นนะแต่จ่ายบอลแม่งลดลงว่ะ ทั้งสองสั้นทั้งเปิดบอลมันแม่งลดลง มาเพิ่มจบสกอร์มาเพิ่มลูกโหม่ง นะครับผมมาเพิ่ม speed นิดหน่อยแต่ลด speed ต้น นะครับผม ไม่ได้ผมว่ายังไม่ได้ว่ะเวอร์ชันนี้ ยังไม่ work นะสำหรับ Kostić ยังสู้ตัว Club Selection ไม่ได้นะ นะครับผมแล้วถ้าเวอร์ชันนี้จะดีกว่าเวอร์ชันไหนบ้างมาจาก standard กันเลย ดีกว่า standard หรือเปล่า อ่าดีกว่า ดีกว่า standard เยอะนะครับผม ดีกว่า standard เยอะ นะฮะตัวนี้นะ ดีกว่า standard Transfer ล่ะ อ่า ความโค้ง โอ้โห เกมรุกครองบอลแต่เสียส่งบอลจริงๆว่ะชนี้จบสกอร์ ต้นเตะความโค้ง speed เสีย speed ต้น แข็งแกร่งไปแล้วสูสีนะ เอาจริงสูสีนะ ฝั่งนี้ได้ความโค้งฝั่งนี้ได้เปิดบอล แต่ฝั่งนี้หลากหลายกว่า หลากหลายกว่าตรงที่ว่าเกมรุกก็ได้ครองบอลก็ดีกว่าจบสกอร์ก็ดีกว่า ลูกโหม่งลูกเตะความโค้ง speed แต่ speed มันเสีย speed ต้นด้วยนะสองเวอร์ชันนี้สูสีว่ะนะครับผม โอ้โหตาย มาตายตรง team play style นะครับผม ก็ยังเป็นตัวนี้ที่ดีกว่านะ มา สุดท้ายตัว feature เหมือนกัน feature เขียวเหมือนกันสองเวอร์ชันนี้เทียบกันไปเลยว่าใครจะเป็นโนสองโนหนึ่งอ่ะมีแล้วก็คือตัว Club Selection เวอร์ชันไหนจะเป็นโนสองมานะครับผม overall เท่ากันนะ เก้าสิบสาม เกมรุกเวอร์ชันนี้ครองบอลเวอร์ชันนี้ดีกว่าเยอะ เปิดบอลเท่ากันโอเคเลย จ่ายบอลสองสั้นตัวตัวนี้นะครับผมสองสั้นตัวนี้จบสกอร์ตัวนี้ความโค้งตัวนี้ โอ้โหมาเสียความโค้งว่ะ เปิดบอลเท่ากันก็จริงแต่ความโค้งตัวนี้ดีกว่านะครับผม แต่มันคือเวอร์ชันนี้มันหลากหลายจริงๆนะ หลากหลายแต่มันไม่ตรงไม่ตรงสไตล์ไงนะฮะลูกเตะความโค้ง speed ได้ speed เสีย speed ต้นพลังการยิงเท่ากัน แข็งแกร่ง stamina balance นับตัวที่จำเป็นนะ นับตัวที่จำเป็นนะ เกมรุกตัดออกนะครับผม เกมรุกตัดออก จบสกอร์ลูกโหม่งตัดออก กระโดดตัดออก อ่ะ เอาแค่นี้นะครับผม อันนี้สามเกมรุกไม่เอาไม่เอา ครองบอลได้ห้า ได้แปดนะครับผม ได้ อันนี้ไม่เอานะสองอันนี้ อันนี้แปดแล้ว อันนี้ไม่เอา ได้สิบสอง สิบสอง สามสี่สิบห้า ได้สิบห้าอ่ะ ได้สิบห้า ความดุดันอีกอ่ะสองนะครับผม แต่ก็ไม่ค่อยอยากนับมันดุดันนะฮะ ได้สิบห้าแล้วกันนะ นับเฉพาะตัวสีเขียวกับสีเหลืองที่ที่มันควรจะนับอ่ะได้สอง ได้แปด ได้สิบเอ็ดนะครับผม ได้สิบเอ็ด ได้สิบห้า ได้สิบเจ็ด โอ้โห ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่า เอาจริงนะ ฝั่งนี้มันหลากหลายก็จริงแต่มันเป็นลดลดในส่วนที่มันจำเป็นออกก็คือตัวเปิดบอลนั่นแหละ อันนี้เปิดบอลเท่าเดิมแล้วก็ความโค้งดีกว่าอีก อาจจะเสียแค่ครองบอลนะฮะ แต่ความนี้ได้ความหลากหลายนะ หลากหลาย ถ้าเน้นความหลากหลายผมว่าใช้ตัวอื่นดีกว่า เอาจริงนะ ถ้าแบบจะเน้นความหลากหลายนะ ใช้ตัวอื่นดีกว่านะฮะสำหรับหลากหลายนี่ก็มีใครอ่ะ อ่าควารัสคิเลียนั่นก็ก็ได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ล่าสุดที่ผมรีวิวไปก็คือคาราสโกก็ดีเลยนะแต่นั้นความหลากหลายนะ ผมว่าไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับผมคอสติกมันคือเปิดบอลนะครับผมคอสติกนะคอสติกมันสายเปิดบอลถ้าจะเน้นความหลากหลายผมว่าไปใช้ตัวอื่น ตัวนี้ผมว่ายังยังไม่ค่อยโอเคกับคอสติกก็คือคนส่วนใหญ่ที่ใช้ใช้คอสติกเนี่ยมันเป็นตัวเปิดบอลอยู่แล้ว มันไม่มีใครลากเลี้ยงไปยิงหรอกเอาจริงนะ มันมีแต่ลากไปริมเส้นแล้วก็เปิดนะถ้าเน้นความหลากหลายผมว่าไปใช้ตัวอื่นดีกว่าดีมีดีกว่านี้เยอะนะแต่ถ้าเน้นเปิดบอลตั้งตัวนี้ว่ะนะเปิดบอลความโค้งได้นะครับผมนั่นตัวนี้เป็นโนสองโนหนึ่งก็คือตัวนี้อยู่แล้วสำหรับคอสติกนะใครมีตัวนี้อยู่แล้วอ่ะคือไม่ต้องไปหาเลยนะดีสุดแล้วจริงๆดีสุดแล้วนะส่งสั้นเปิดบอลโคตรดีเปิดความโค้งก็ดี speed ก็ได้พลังการยิงก็ก็เด่น stamina ก็เยอะนะคือเวอร์ชันนี้คือคือโนหนึ่งแล้วนะครับผมคือโนหนึ่งแล้วโนสองก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมว่ามันมันหลากหลายก็จริงแต่คอสติกคือไม่ค่อยเหมาะนะครับผมคนใช้คอสติกก็คือจะจะเน้นเปิดไงถ้าเน้นความหลากหลายผมว่าไปตัวอื่นดีกว่าไปตัวอื่นดีกว่าเนมงเนมาดิมาเรียอย่างเงี้ยเจ๋งกว่านะครับผมแต่ถ้าเน้นเปิดบอลก็ต้องก็ต้องก็ต้องคอสติกแหละแต่ต้องเป็นเวอร์ชันนี้กับตัวนี้นะครับผมเออกับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เปิดได้ไหมมันก็เปิดได้นะก็ตั้งแปดเก้าก็เยอะนะความโค้งแปดหกแต่ยังมีเวอร์ชันอื่นที่มันดีกว่าตัวนี้ไงนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเวอร์ชันไหนโหดสุดของคอสติกนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.